มันกินมันคือแบบ
เอาละไป
สวัสดีค่ะเอาแล้วเอาแล้วมา
หาน้ำมันนี่หาน้ำมันนี่ สวัสดีครับมื้อนี้ตาชาติที่เราเห็ดลาบเป็ดพี่น้อง ลาบเป็ด สวัสดี FC ภาษาไทยและภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นภาษาอะไรทุกอย่างเลย
เบ้ยจะมึงเลียนแบบคำบอกกูคักเนาะ
<laughs> วันนี้ตาชาติจะทำลาบเป็ดพี่น้อง
อืม
ทำให้ดูนะแต่ผมเป็นคนกิน ไม่ใช่ทำให้กินทำให้ดู
อืม เสียงก็น้อยใช่ป่ะ
เสียงมันน้อยบ่ เสียงมันไปแล้ว20
อืม
บาทตรงไหนธรรมดาคำไปแล้วร้อยเดี๋ยวมันบอกข้าวอย่างนี้
อืม สิแตกเราเขาเรียกเราเว้าหลายนะมึงนี่
บริษัทแตกเราครับ ไอเขาเรียกว่า ไอชิโนโมะ
เนี่ยเว้าดูหลายฮิบเอ็ดฮิบแล้ว
ว่าแล้ว เย็นวัน
<laughs> มึงอย่าเบาดูหลายอีฟเอ็ดอีฟแล้วเห็นบอกมันถือยายนวลหายแล้วมึงหมดเลย
ไม่เย็นวัน ผมกำลังจะ ฟัก สับนะครับสับ
เพลงไปซื้อจากกรุงเทพเหรอลูก
นี่ FC ดูครับผมกำลัง สับเป็ด สับเป็ดให้มันละเอียดนะ ตอนนี้จะสับเป็ดให้มันละเอียดก่อน เดี๋ยวเราก็ค่อย
อัน
ไปทำอีกขั้นตอนหนึ่ง
นี้สิต้มเด้อพี่น้องเด้อต้มเป็ดเด้อค่ะเด้อต้มเป็ด
เป็ดนะตอนนี้ก็คือเป็ดจากฟาร์มเจเปิ้ลสายฮาเด้อ
ฟาร์มใครนะ
ฟาร์มเจเปิ้ลสายฮา
อ๋อเจ๊เปิ้ลใจฮา
เจเปิ้ลสายฮานี่เป็ดจากฟาร์มเจเปิ้ลสายฮาสดๆครับ
โอ้ยกระปุนอยู่ไสบ่นี่
ขอบคุณยูลุง
ข้าวเอามาขนมจีนน่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ต้นหอมให้หน่อย ต้นหอมหอมรวมอ่ะ
กินก่อนได้อยู่โอ้ยเขาฝักอยู่
โอเคครับเสร็จไปแล้ว
หอมไอ้วันเริ่มผ้าเข้าหนึ่งเพลง
ต้นหอมหอมหัวแดงเอาหอมหัวแดง
นะมา
หอมหัวแดงให้แม่ด้วย
ปึ๊บ อันนี้ต้มเนาะ
โบอีนี่มาตรฐานแต่ว่ามึงนี่
เด่นนั่นห้อย
เดี๋ยวด่าเลยเดี๋ยวด่าเลย กูกำลังถ่ายคลิปอยู่
หอมนั่น
ดิ
อ่ะ
ตอนนี้ใส่ตับ
อันนี้ ต้องไปลวกไปจืนน้ำมันหมู สักนิดหนึ่งแต่หมูนอนยังไม่ตื่นครับพี่น้อง หมูยังนอนไม่ตื่นหมูเนี่ยท้องไข่อึงดึงหมูนอนหลับ <laughs> ตอนนี้ผมเลยต้องทำก่อนปกตินี่ คนที่ทำสูตรนี้ก็คือหมู เพื่อนผมครับชื่อหมู คนที่ทำสูตรนี้เขาจะเก่งกว่าผมไงแต่ผมเป็นมือสำรอง เมียตบยุงให้พี่น้อง <laughs>
ติดแล้วบ่ท่านนะเอาไปปิ้งแล้วแม่ป่า
กูตบหน้าผากมึงจีหีดนี่แหละ
เอาลวกลวกกันพ่อลวกกันปะ เขาต้องลวกกันปะ
พี่น้องคะมาเด้อมื้อนี้เจ้เปิ้ลตาชาติกับพากันเฮ็ดลาบเป็ดกินนะพี่น้องคะ
พี่แป๊ดดูหรือเปล่า วันนี้ เนื่องวันคล้ายวันเกิดเอ้ยไม่ใช่เนื่องวันเกิดไม่ใช่คล้าย <laughs> เนื่องในวันเกิดของเจ๊พลอย
เจ๊พลอย
ตาชาติเจ๊เปิ้ลก็เลยอุดหนุนให้เป็ดมา2 ตัวพี่แป๊ด
มีแต่สิแปดสิด่าหัวมึงล่ะ
<laughs> พี่แกไม่ด่าหัวกูหรอกด่าหาง <laughs> นี่ ไม่ใช่ เราเพื่อนบ้านกันเนาะ เราก็ต้อง เลี้ยงดูปูเสือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
เรื่อง พี่น้องเอ้ยเรื่องดูเด้อเรื่องดูแสดงว่าลาบเป็ดสิแซ่บหลายก็ว่าเรื่องดูเลย
เบิดเท่านั้นครับ ผงชูรสซองละ10 บาทเบิดเลย <laughs> นัวเลิก <laughs> เดี๋ยวผม
ปาดคือหอมแต่ว่า สาวพลอยก็ต้มเด้อพี่น้องค่ะ
ต้มน้ำไม่เท่าต้มน้ำเนี่ยต้มน้ำ
ต้มแล้วกำลังสิต้มเป็ดเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยหอมห่วยๆ
ต้มน้ำเดี๋ยวต้องลวกพวกนี้สักวันต้องค่อยไม่
โอ้ยพี่น้องค่ะ
มาปรุงเครื่อง อันนี้ก็สูตรมั่วแล้วครับเด้อสูตรมั่ว
เอาไปหันหลังแล้วสิเฮ็ด
สูตรมั่ว
ผักเก็บมาเรียบร้อยแล้วผักสดๆเอ้ยยังต่อ
ตอนนี้ว่าแค่ต้องกับปิ้ง
อันนี้ก็หั่นผักหอมรวม เค็ดโคโลเคเลจังแซ่บพี่น้องหั่นหน่อยไรบ่แซ่บ อ้วนอีตอมันอ่ะพ่อเอ้ยเอาเท่าเฮ็ดแม่เฮ็ดจังไดนี่
บอกว่าหาห้องมาต่อ
พี่น้องคะมื้อนี้ก็พากันมากินต้มเป็ดเด้อพี่น้องเด้อค่ะ วันเกิดสาวพลอยเพื่อนพลอยนะคะน้องเพลงนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนี่ไงเพื่อนพลอยคนสวย ผู้บ่าวจีบกับบ่มักดอก
มากินข้าวเลยซ่าน
เอาอย่าง
บ่าวไก่ตีกับบ่มัก บ่มักบ่าวได้
นี่นั่น
มักบ่าวเสียหยามัน
กินจ้อเขานี่ก็กินป่า
รักมาก
เอาป่ามาป่าเพิ่นมาเปิ้น
โอ้ยดังไฟแล้วก็ยากป่าลูก
นี่เมียกูเดียวเอาอย่างกันปลาสองตัวนี่ดังไฟเบิดทานเครื่องรวม
ดังไฟแล้วก็ยังป่าอีกสองตัว
เดี๋ยวผมยังแต่ชาติจะกินกับมุ้งแล้วพี่น้อง
แม่เปิ้นดังไฟมันติด
บ่ตีได้ลูกบึ้มๆอยู่อีนี่
ก้อนเดียวมันเอากันทานเปียกใส่มันก็บ่ติดตัว
โอ้พี่น้องคะ
เปิ้นสามารถดัง
ตอนนี้ ไม่พี่น้องคะตอนนี้ก็เป็นสีแบบว่า
นี
ฝ้าครึมๆจักหน่อยเนาะคือเป็นตาแซ่บแต่พี่น้องคะลาบ
่
ตำมะฮุ่ง
เป็ด หอมนัวตึงๆใบมะกรูดข่าตะไคร้หัวหอมเด้อพี่น้องเด้อต้มเป็ด
กินบ่
โอ้แซ่บๆขนาดเด้อพี่น้องคะมา
เอาอย่ามุง
ลาบเป็ด
รีบเข้า
ตำมะฮุ่ง
ตาชาติกินตำบักหุ่งแล้วมากินตำบักหุ่งนำกัน
มาได้พี่น้อง ผมหิวใกล้จะกินเฮือนเลยเป็นหลังแล้วเลย
พี่น้องเบิ่งเอา ชวบ เอาต้มน้ำใหม่ไหมเท่า
เอาทานใส่ใบแม่ฝุ่นดังค่อยบ่เสีย
นัวเลือก
แล้วต้มน้ำใหม่มานั่นอยู่ถาดนั่น
มันไปปะ
ไม่ใส่มึงกันตัว
บ่ไปเลย
พี่น้องเอ้ยบ่ไปเพิ่นว่า
มาเด้อพี่น้องเด้อตำมะฮุ่งครับกับแคบหมู แคบหมูย่างซัว
โอ้
ถ้าย่างดีมันดีกว่านี้นะย่างซัวพี่น้อง
ย่ามไปเอาไหม
ลองผมลองชิมเบิ่ง
ข้าวปุ้นเอามาแม่ข้าวปุ้นน่ะ
เป็นไง พี่น้อง
ตีนมันนี่ต้มเลยบ่เนี่ย
แม่น
เออก็โยนตีนน่ะลงก่อนน่ะ เท้าเฮ็ดเลย ต้มหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้อง นี่คือ หน่อไม้ครับ หน่อไม้ต้มนะพี่น้องน้อยๆต้มเป็นหน่อไม้ไผ่บงบ้านเฮาเนาะ แค่กินได้แซ่บๆไปก่อนเนี่ยผมจะคุยตำหุงเด้อ นี่ ตำหุงร้านป้าใจ นี่ อร่อยที่สุดในอำเภอบางสามหมอเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูว่ามันอร่อยแค่ไหน
เอากระปุ่นลงแม่เฮ้ย
เดี๋ยว
มึงยกมือเฮ็ดหยัง
แซ่บครับ
กินมาติ๊บเข้าค่ะไม่เอามา
โอ้ยบักพี่บ้า ยกมือขึ้นแซ่บคักบ่บางอย่างนี่
แม่นเนี่ยนี่คือ แคบหมูโอ้ยตก
แม่งตกใส่
ที่พื้นบ่แม่นครับ
บ่
วิตามินมันอยู่หมองตกใต้ดินนี่แหละ
<laughs> บักขามเลย
มาพี่น้องครับ
เอากระปุ่นลงแม่ กระปุ่นลง
ปุ้นมาครับ ข้าวปุ้นเนี่ย
เอาปลาใส่
ปกติผมแซ่บอยู่แต่ผมบ่มักหมองเดียวซื้อว่านี่แหละ ผมมักหมองที่คำว่าปุ้น นี่แหละหมองผมมักมันคือป่นนะแม่ <laughs> ผมนึกว่ามัก แต่ผมกินนึกเอาหรอวะ ปุ้นก็ป่นก็ได้ ยายนวลกินปะ เห็นไหม นี่
เอายายนวลมาแม่ยับเข้ามาแม่
ไม่
เนี่ยพี่น้องเด้อ ใส่กับปุ้นแล้ว ไม่ไทยมันวางสิล่ะ มันนัวเลิกนัวเลิกมันนั่นไม่ไทยมันว่า <laughs> แต่ว่า ตาชาตินี่สิแกสิว่าข้าวปุ้นนัวเลิกบ่ได้ว่าน้ำไม่สมของไม่ไทยเด้อ ไม่ไทยสิว่าน้ำไม่สมนี่นัวเลิกนะ ราชชาติว่า ข้าวปุ้นนี่นัวเลิก แล้วก็ แซ่บเลิก
ติดหนวดนั่นเห็นบ่แซ่บหลายติดหนวด
สุดยอดดีพี่น้อง มาครับมา กินน้ำกันครับ แซ่บๆเบิ่งนี่ เดี๋ยว อีกวันจัก30 นาที ตาชาติสิพาไปกินลาบเป็ดป่ะนี่ ลาบเป็ดจาก เป็ดที่มาจาก เจ้เปิ้ลใจฮาฟาร์มแม่ <laughs> อร่อยครับ แต่พวกเรา ได้เป็นคนซ้ำเอง เอ้อผู้ใดร้องเพลงครับ
อยู่ไม่ได้กินข้าวบอกเมื่อเช้านี่แพง กินคืนย่างอยู่คือเก่า
มาพี่น้องมา นี่ มาพริกมันก็เป็นพริกที่บ่เผ็ดหรอกพี่น้องมาพริกสำหรับผมนี่บ่เผ็ด แต่ว่าตาชาติเนี่ยไม่เคยย่านความเผ็ดนะครับ เผ็ดเนี่ยสู้ได้ เข้มก็สู้ได้พี่น้อง แต่สู้บ่ค่อยได้มันคือส้มเปรี้ยวนะ แซ่บพัก นี่ แซ่บปะแซ่บครับ แซ่บหมู นัวคักให้ อ่ะเบิ่ง ผมกำลังเสียบพี่น้องฟังสงกรานต์น่ะยะเท้าสัตว์มันหยังผมก็งงอยู่ นั่นก็สิว่า <laughs> มันเป็นหยังกันเด้อ บอกเป็นหยังผมไม่ใส่ใจนะผมเสียบผมก็ นี่คือต้มน้ำใหม่ได้ครับ ต้มน้ำใหม่นี่ต้มน้ำใหม่ นี่ หน่อไม้ น้ำมันสดครับหามาจากก่อแล้วก็มาต้ม1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงครับ1 ชั่วโมงมันก็สิแบบมันบ่ขมเกินว่ามันจืดแล้วภาษาอีสานพื้นบ้านเนาะมันจืดแล้ว มันก็จะไม่ขมแล้วก็นี่ไง รับประทานได้เลย
แล้วเป็นหยังมึงคือบ่มักใส่เสื้อแท้
ผมห่อนครับ ส่วนหลายนะครับด้วย FC หลาย ผมเป็นคนที่ผมมักใส่เสื้อ ปกติเนี่ย ตาชาติเนี่ยที่ใส่เสื้อนี่ไม่เคยขาดได้ปีละ2 ผืน <laughs> ไม่เคยขาดครับ เพราะว่าตาชาติเป็นคนมักที่มักใส่เสื้อ เดี๋ยวผมกินเบิ้งแซ่บแซ่บ มือนี่ ลองคอมเมนต์มาเบิ้งนะครับด้วยว่าตาชาติที่กินแซ่บหรือบ่แซ่บพี่น้องคอมเมนต์มาเบิ้งเด้อ นี่ นัวเลิกพี่น้อง
เราเลิกกันแล้วยังแต่ถ้วยบัดนี้จะกินอีหยังบัดที่นี่
แคบหมูครับ
กินคักกินแน่ก็จงไว้เพื่อนเขากินได้ไหม
มองนั่นไหมคือมากินน้ำ นี่พูด น้อยต้มครับ เนี่ยสุดยอด
พี่น้องค่ะ อ้าวค่ะเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปตาชากับศิลาเป็ดสู้กินนะพี่น้องเด้อต้มเป็ดนำตอนนี้เรากินตับกหุ่งอยู่ปล่อยเรากินตับหุ่งก่อนติ่มหนาแล้วเลยพี่น้องค่ะ
ง่ายแล้วพี่น้อง คลิปนี้ลาก่อนนะครับเด้อ
เทิงข้าวปุ้น
ขอ รถไปที่ไม่ครับคลิปนี้เนาะ
สังเกตข้าวปุ้นเต็มหนาเลยพี่น้องเด้อ
เทศออกอะไรปะ
สวัสดีค่ะฝากช่องเจเปิ้ลสายฮาและช่องตาเจเปิ้ลตาชาติช่องนี้ด้วยนะคะมี2ช่องเด้อพี่น้องค่ะ
ฝากพี่แปดด้วยนะคะ
ฝากพี่แป๊ดด้วยนะคะเพิ่นว่า
สุดยอด แซ่บครับผู้ใดอยู่ต่างประเทศฝากกลับมาเมืองไทยเด้อ เพราะว่าต่างประเทศส้มตำมันบ่อร่อยคือเมืองไทย เออเดี๋ยวเปิดเอาไปต้องกินครับ
แซ่บพี่น้อง อดบ่ได้ แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์
สุดยอด ยอดมันอยู่ตรงไหนพี่น้อง ยอดมันอยู่ตรงปลายสุดเลยของต้นไม้นั่นแหละก็สุดยอด
ทำไมก็มี หมกปลาซิวก็มี ข้าวปุ้น ข้าวเหนียว
หมกเที่ยวมัน หมกเที่ยวมีนวลพี่น้อง
น้ำปลาซีดใส่
หมกเที่ยวมีนวลหามาให้
เรียบร้อย
อิ่มเลยผมมันนี่ รู้ว่าอิ่มแล้ว เดี๋ยวให้รับเป็ดให้พี่น้องกินที่เก่าละ